One day trip in pingyao นิดจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองโบราณ pingyao มณฑลซานซีประเทศจีนกันแบบหนึ่งวันเต็มๆค่ะ เริ่มจากเตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ เตรียมกาแฟแล้วก็นั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือไปยาวๆ เพราะว่าเรานั่งรถกันสามชั่วโมงนะคะ ข้ามมาจากอีกเมืองหนึ่งค่ะ พอนั่งรถมาถึงปุ๊บนะคะ ครั้งนี้เราพักกันในเมืองโบราณ pingyao เลยนะคะ เป็นโรงแรมข้างในเมืองเลย ก็เข้าไปเช็คอินแล้วก็ไปดูห้องกันค่ะ นี่คือห้องของเราคลาสสิกสุดๆ คือให้ดูการตกแต่งเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกจีนๆแบบนี้นะคะ ก็ลองมาพักที่นี่กันได้ค่ะ เปิดผ้าม่านออกไปเราเจออะไร กำแพงเมืองเลยค่ะ อันนี้คือกำแพงเมืองโบราณที่เราพักอยู่เลยนะคะ เมืองโบราณ pingyao นะคะ มีประวัติความเป็นมากว่า สองพันแปดร้อย ปีมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราออกไปเดินเที่ยวกันเลยดีกว่า มาถึงที่เราก็ต้องปีนขึ้นกำแพงเมืองกันก่อนเลยค่ะ ที่นี่นะคะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของยูเนสโกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในสี่เมืองโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนด้วยค่ะอ่ะขอแวะแอบกินไอติมแป๊บ ที่นี่นะคะบอกเลยว่าเดินเที่ยวกันฉ่ำของกินก็เยอะมากๆ แล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ของจีนอีกด้วยค่ะ อันนี้แวะมาเจอ เค เอฟ ซี นะคะเขินเต๋อจีอ่ะเดินเจอน้ำมะพร้าวจิ๊กโชว์อีกยืนงงไปเลยค่ะ พักเติมพลังกันก่อนนะคะมณฑลนี้เขาดังเรื่องบะหมี่ก็ต้องมากินเส้นกันค่ะทุกคน กินเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปดูโชว์กันค่ะเย็นนี้ บอกเลยว่าประทับจิตประทับใจมากๆนะคะ คือดูการแสดงจีนมาหลายอันมากๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพิเศษจริงๆ เพราะเขาให้เราที่เป็นผู้ชมนะคะ เดินปนไปกับนักแสดง แล้วก็จำลองวิถีชีวิตของผู้คนในซานซีให้เราได้ดู คือจะบอกเลยว่าดูจบนะคะ ถึงเราไม่ใช่คนซานซี รู้สึกขึ้นมาทันทีว่า เอ๊ะ ฉันเป็นคนซานซีหรือเปล่านะ รู้สึกรักบ้านเกิดขึ้นมาทันที คือถ้าใครมีโอกาสนะคะ แนะนำให้มาดูมากๆเลย ดูจบแล้วนะคะ ก็ออกมาเดินเที่ยวตอนกลางคืนกันต่อ ก็จะได้อีก feel หนึ่งค่ะ เขาเปิดให้เดินกันแบบยาวๆถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ เราก็จิบชาผสมจิ๊กโชว์ก่อนนะคะ เป็นการปิดทริป แล้วก็เดินถึงเที่ยงคืนกลับไปนอนกันค่ะ